วันนี้เราใช้เป็นดินโพลิเมอร์นะคะ ใช้แค่2สีค่ะ ขาวกับน้ำตาล อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกแก้วค่ะ ขนาดนี้ก็ตามแต่เราต้องการนะคะ แต่วันนี้ขอใช้เป็น ลูกแก้วลูกเล็กอันนี้นะคะ ไปค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่า เริ่มต้นนะคะ ด้วยการ กดดินสีขาวเนี่ยค่ะ ให้แบนๆนะคะ แต่ไม่ต้องแบนมาก เพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นต่างหู ในส่วนของสีขาวนี้ก็ แบนประมาณนึงค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาห่อค่ะ ลูกแก้ว ห่อให้รอบของตัวลูกแก้วเลยนะคะ ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ ดูตามเลย ขอผ่าดูความหนานิดนึงค่ะ โอเคได้ ปิดกลับไปใหม่ ต่อไปชั้นต่อไปเป็น สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลนี้เราต้องกลิ้งให้บางกว่าสีขาวนะคะ สีน้ำตาลจะบางกว่าสีขาว ใช้วิธีการเดิมเลยค่ะ ห่อไปเลยค่ะ ถ้าห่อแล้วเกิดฟองอากาศข้างในนะคะ เราเอาอะไรจิ้มลงไปแล้วไล่ฟองอากาศออกค่ะ แล้วก็ ตัด นะคะ ถ้าตัดแล้วเห็นสีขาวแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราโปะดินได้ค่ะ เอาสีน้ำตาลมาโปะอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยดินให้เรียบ โดยรอบนะคะ ใช้มือหรือใช้พู่กันซิลิโคนก็ได้ค่ะ เอาละเรียบร้อย ขั้นต่อไปค่ะ เราจะเพิ่มดินเล็กน้อยนะคะ ตรงหัวกับท้ายของมันนะคะ ตรงนี้ต้องเพิ่มดินนิดนึง เพิ่มให้มันหนากว่าส่วนอื่นนิดนึงนะคะ เกลี่ยค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างพื้นผิวนะคะ ให้เหมือนกับมะพร้าวนะคะ ใช้วิธีการขูดขีดแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนรอบของมันนะคะ ขูดขีดอย่างนี้ค่ะ โดยรอบ นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เราให้เพิ่มดินตรงหัวกับท้ายนะคะ เพราะว่าเราจะมาเจาะรูแบบนี้นะคะ 3 รู จริงๆหัวท้าย 3 รูนี้มันจะมีอยู่ด้านเดียวใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้อยากได้ทั้ง2ด้านน่ะ เราก็ทำทั้ง2ด้านเลยนะคะ เวลากดลงไปก็หมุนๆนะคะ แต่ระวังอย่ากดลงไปจนถึงดินสีขาวนะคะ นี่ค่ะ 3 รูแบบนี้ อีกด้านหนึ่งจริงๆมันไม่มีนะ แต่ว่าเราอยากได้ทั้ง2ด้าน เราก็ทำทั้ง2ด้านเลย จิ้มแล้วก็วนๆให้รูมันกว้างขึ้นนะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าระวังอย่าจิ้มลงไปลึกจนถึงดินสีขาวนะคะ เบาๆมือค่ะ ตามนี้เลย ได้แล้วเราก็ทำรอยขีดไว้นิดหน่อยประมาณตรงนี้ แล้วก็เจาะรูลงไปหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้รูตรงนี้นะคะ ทำเป็นต่างหูค่ะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราต้องเอาไปอบ 5 นาทีค่ะ แล้วมาผ่าซีก ถ้าเราผ่าซีกแล้วแกะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ งานของเราจะพังได้ค่ะ มาแล้ว ร้อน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 อบ 5 นาที รอให้เย็นแป๊บหนึ่ง เย็นแล้ว เร็วมากเลย <laughs> หั่นกันเลยค่ะ ผ่าเลยนะคะ นี่ ตอนผ่านี่ต้องระวังให้ดีนะคะ เวลาเราผ่าโดยรอบแล้วตอนสุดท้ายที่มันมาบรรจบกันนะคะ ต้องเล็งให้ดีนะคะ ไม่งั้นมันจะเบี้ยวได้ ผ่าอย่างนี้แล้วจะแกะเลยหรือว่าจะเอาไปอบต่อเลยก็ได้นะคะ แต่อยากเห็นนะเอามาแกะก่อน แต่เบาๆนะคะ ไม่งั้นงานมันหักได้ค่ะ นี่แล้วก็ตกแต่งที่มันเลอะเทอะนะคะ อีกข้างดูถ้าจะแกะไม่ออกนะคะ กลัวงานพังด้วย เอาไปอบกันต่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวค่อยมาแกะ เราแค่ตกแต่งตรงที่มันเลอะเทอะนิดหน่อยนะคะ ตรงสีน้ำตาลที่มันเลอะเข้าไป ถ้าอย่างนั้น เอาไปอบก่อนดีกว่าค่ะ แล้วค่อยแกะ แล้วก็เร็วอีกแล้วอบเสร็จแล้วนะคะ ก็ยังร้อนอยู่ ตั้งให้เย็นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยแกะ ถ้าอยากให้เร็วนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นได้นะ ประมาณ 10 นาทีแล้วมาแกะนะคะ งัดแงะนิดหน่อยเบาๆมือนะคะ อ้าว ได้แล้ว นี่ไง มะพร้าวสำเร็จแล้วนะคะ มะพร้าว อ้าว เสร็จแล้ว ขั้นต่อไปค่ะ มาใส่นี่เลย เป็น ห่วงสกรูสั้นๆนะคะ ตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ว่าเราจะเจาะประมาณนี้ อันนี้เป็นสีน้ำตาลที่เราใช้นะคะ สีน้ำตาลเราก็เลือกได้เลยว่าอยากได้สีน้ำตาลอ่อนหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็จะได้อย่างที่เราเลือกมานี้นะคะ เสร็จแล้วต่างหูเอาไปขายได้นะเนี่ย